เอามากินได้อยู่ นี่คุณลุงเป็นสนใจ <laughs> ซาเล้ง ซาเล้งของเราซาเล้งนอนได้นะรับไปตื่นนึงได้หรอวะหันเนี่ย นอนดีอ่ะมันเย็น เอาเอาน้ำมดก็มากินได้ โอ้เพิ่นหาเห็ดเพิ่นน้ำมด มาแต่นว่าพุ่นบ่ ฮะ มาแต่อากาศพุ่นนะ บอดโหดพ่อผมว่าแตงมาแต่อากาศน้ำน่วยพุ่น
ใกล้ๆอยู่นี่ รถกระแทกจวดใกล้ๆละเมื่อย
เออ นี่ท่านมาแต่อากาศอำนวยพุ่นนะ มาจากบ้านลูกสาวผมพุ่น เอาเอากินได้น้ำนะ
ได้หวงแค่
หืม
ได้เห็ดที่บ่
นั่นดิอันคนที่เจ้าถามมาหันเดเนี่ย มานำกันระเบิดนะ ผมมานอนเฝ้าเขาเจ้าบ่ได้มาหา
จะได้เฮ็ดฮะ
ได้เบิ่งหมดดูเห็ด
ครับขอกินซื่อ ก็ได้ผู้คนได้เพิ่นได้
อืม
มันเป็นป่าอยู่หันมันป่านึงไงป่ามันเคยเฮ็ดเฮ็ดอยู่ตรงนี้ป่านั่นป่าสุดนั่น
ผู้คนได้
ได้บ่
ป่าป่ามันมีป่าอยู่ตรง
เออได้บ่
ป่าเฮ็ดว่าแต่พ่อแต่แม่เลี้ยงแต่ที่อันนี้เป็นนาแต่
โอ้เดี๋ยวนี้เป็นหน้า
นาค่อยหั่นแหละ แต่เพิ่นขาแบ่งขายแม่นี่
อืม
เนี่ย
เป็นหนองอยู่หั่นแต่เพียง
ยังเป็นป่าอยู่บ่เดี๋ยวนี้
เออนี่เกิดมัน
มาลงไปแล้วว่า
ไปก็ไปเบิ่ง
ได้บ่ได้บ่มีอยู่บ่
คนเนาะ
เห็นไหมมีอยู่บ่
ไฟใหม่
เขาบ่ได้ยิน
โอ้
ไฟไฟใหม่แบบนี้บ่ ป้านั่นไฟใหม่อยู่บ่
มันไฟไหม้บ่มันก็บ่ไหม้ละมาหรือจังไดมันก็คือเดียวนี่น่ะเนาะ
ถ้าแบบนี้เออก็โอเคขึ้นแบบนี้
อืม
ไฟไหม้เนี่ยบ่ไหม้เนี่ย ตายกันโง่
โอ้ปลาเห็ดละโงกบ่
เริ่มบ่
หมดแล้ว
แม่นปลาเห็ดเผาะ น้ำหมดแล้วฮะ
เออ ก็ไปทางใดก็มีแต่ผู้ขอกอกไปน้ำนะก็เลยหมด เหลืออยู่สำนักละน้ำก็ได้
โอ้เราสิพ่อกินมากินจังหน่อย
เออได้อยู่ดอก
ที่มาหาเห็ดอยู่แล้ว
ก็ถาม
ใหญ่โพด
อืม ฮะ
อ่องกันนะ
มันมาออก เชื่อไหม
ซาเล้งบ่
บ่
ซุ่มเดียวซุ่ม
ฮะ
ไปนี่แหละ
ไปนี่บ่หรือซุ่มเลย
เออมาน้ำเขาน่ะละ
โอ้กินสักแก้วนี้แล้วฉันเด้อ
เออเอากินรถ
โอ้ย
มันทั่วถึงหมดเลยนะใส่ก็ได้คนหาหาแล้วแต่คอยสิหา
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยว
ก็เห็นเขาหาเขาเครียดใช่ไหมเครียดไปไปเพราะมันมันเครียดคือเขา
อืม
เครียดแล้วแล้วจะเห็นขึ้น
โอ้ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะ
โอ้
เขาเครียด
เด้อ
ซุ่ม
เครียดแล้ว
ครับ
นางก่อนน้ำห้องตัวซุ่มนางเจ้าค่ะซุ่ม
เขาทูขึ้นเออเขาพูดเขาพูดแบบนั้นแหละ
ครับ
ประมาณนี่
แมน
เห็นขึ้นบ้านเนี่ย
โอ้
มาแต่อากาศพี่น้องเอ้ย
อ้าว ได้เด้เนาะเมียเพิ่นว่าว่าว่า ผัวจะเป็นหา
พูดแล้วลูกข่อยไป
ได้กันพูดละฮอดกิโลแล้วบ่นี่หรือว่ามีซ้ำนี่เราไปเก็บแล้วบ่
แค่นี้แหละ
โอ้นึกว่าไปเก็บแล้วบางส่วน
จักปีแล้วอยู่
ที่ข่อยมาสวยๆ
ที่ห้าสิบเก้า
ห้าสิบเก้า
เออ
ก็คืออันนั้นแท้
เรา
คอยเป็น
เรา
เป็นโรคที่
โรค
เออ
สั่ง
หน่วยโรคโรค
โรคมะเร็ง
มะเร็ง
อ่า
แล้วเป็นโรคมะเร็งได้นี่
เจ้าอยู่บ้านไหนนี่
อ่า
อากาศอำนวย
เออ
อากาศอำนวย
อยู่อากาศ
อากาศ
เออ
อากาศหน่วยจะพี่ได้อากาศหน่วย
อำเภออากาศอำเภออากาศ
พูน
ไก่ได้อากาศหน่วย
ว้ายที่ข่อยผ่านมาเจ้า
บ้านสูงเนิน
บ้านบ้านนี่ยัง
อากาศบ้านสูงเนิน
อากาศ อากาศแล้วก็มาหาบาวา
บ้านทำเตา
มาทำเตา
นาวา
ห้องใดมันก้อนก้อนอันอยู่ใกล้
เคยได้ยินอยู่บ่
นี่นี่
กับ อันโรงพยาบาลอากาศอยู่ว่าห่าง
อันเจ้าว่าคอยจะกับเจ้าอายุเรื่องกันปานใดนี่
เก้ากิโลบ่ฮะ
บอบอบอขนาด
เจ้าเกิด
สาวกิโล
รัดบ้านเดือดร้อนนี่แปดกิโล
เจ้าเป็นน้องคอย
ออกจาก
น้องหลายปี ห้าห้าปีหกปีถูก
เจ้าว่าผู้นั้นจักปีเจ้าคิดดู
เจ้าว่าแค่ห้าสิบแปด
ผู้นี้เดี๋ยวจะว่าเท่าใด
ข้อเป็นหกสิบสามหกสิบห้า
ผู้นี้ ผู้นี้เดี๋ยวจะ
อืม
นะหกสิบห้า
ว่าเท่าใดผู้นี้เดี๋ยว
ร้อยหนึ่งร้อยสอง
ร้อยสาม
อันนี้ห้าร้อยสาม
ห้าร้อยสามกว่า
ห้าร้อยสาม
ร้อยสามหกสิบคน
เออ
หกสิบสี่
หก สิบสี่ปีเจ้าหกสิบสาม
เออ หกสิบสี่
มันเลยหกสิบสี่
ร้อยหนึ่งหกสิบสามเลื่อนกันนะปี
อ่า
ปีเดียว
เออ
เจ้าคอยจากอำเภออากาศไปบ้านเจ้าคอยหัน
ปีปีต่อปี
เขาไปทางโค้งชิมหาเขาไป
อืม
ตะกี้ค่อยว่าบุเป็นเด้อว่าเรื่องนี้นะ
ทางลาสิเจ็ด
เออ
ค่อยละมีคบนางคนนึงเนาะลาละให้
เจ้าคอยแค่บ้านเด่นถอย
เออ
ก็ต้มยายาสมุนไพรกินแล้วก็เลยอ้วนขึ้นก็เลยมีไข้ขึ้นมา
เออ
อืม
ก็เลยว่าได้สมมติเห็นคนก็เลียเบิ้งอยู่หอมแห้งครับไปนั่นนี้
แต่แต่เกาบอกว่าได้
แต่เกี่ยวกับสมุนไพรเป็นสมุนไพรต้มกิน
อืม
อืม
พออยู่องค์แก้ว
อืม
นี่ บ้านตาพร
อืม
อยากได้ก็คือกินเนี่ยมันอยากกินข้าว
อืม
ลุกจากคนเลยเจ้าน่ะ
ไปได้ลูกผู้เดียว
อืม
ป้าไก่เนี่ยอากาศอำนวย
หมดแต่อากาศพุ่น
บ้านสูงเนินบ้านบกไพโรธ
อืม
เขตนะบ้านเลิงคาบ้านนกคา
ไกลขนาดเนาะ
บ้านหลังบัวแถวนั่นแหละ
มาแต่ไกลไกล
บ้านสูงเนิน ป้า มันหมดตกบ่ผลทางผู้
ไอ้หยังฝนบ่
ผลบ่ค่อยตก
ฝนทั้งบ้านผมตกได้ อยู่ กุสุมานโพธินะ ตก
โอ้
เมื่อวานนี้ก็ตก
ตกยุ่งมาบ่แหงคือทางนี้เขาว่า
บ่
เขาถ้าถามเบิ่งเขาว่าคนแท้นะเพียงนี่
เออ
ว่าหน้าเขามันบ่มีน้ำมันแห้ง
เออ
มันมันบ่มีคือบุซุบซึมทางทางทางนี้
เออ
มันเริ่มตกแล้วแหละทั่วไปแล้วแหละ
อืม
เป็นนั้นมันหูจะมีพี่น้องทางพี่แน่ก็เลยมาบ่รู้จังใด
เออเพิ่นชวนมาแหละข้าเจ้าชวนมาเรื่อยๆละ ทีมงานหาเห็ด
โอ้เขาก็เลยรู้จักเลยสื่อสารกันมา
เออ เออว่าสิไปแปดร้อยไร่ว่าไปบ่ถึก
อันนี้แล้วเป็นอะไรกันนี่นะ
เฮาขึ้นไปพุ่นบ่จังหน่อย
แค่นี้แหละนี่เขาว่าสามร้อยไร่แปดร้อยไร่ฮะ
เออ
สามร้อยไร่
เส้น
สามพันไร่เขาเอาเขาห้องอันนี้แหละเขตนี้แหละ
เออ บ่
พุทธภูมิพุทธวรล้อมเขตพุ่นยาวยาวไปพุ่น
อันนี้เขตนี้
เขตนี้แหละ
อืม อันเลี้ยงงัวบ่
อ่าวัว
งัวจักโต
อ้วนเป็นไง
อันงัวลุงจักโต เออหูเราบ่ค่อยได้ยินใน เอฟ ซี ต้องพูดดังๆ หูเพิ่นบ่ดี เพิ่นมาเห็นซาเล้งเฮาเพิ่นเลยก็จอดเบิ่ง จอดเบิ่งซาเล้งเฮาตัวอย่าง มันก็เลยมักมันก็เลยถาม ซาเล้งก็มีบ่ มีซาเล้งแบบนี้เยอะบ่
อะไร
อันซาเล้งนะมีเฮ็ดแบบนี้อยู่บ่
เออซาเล้ง
เออเฮ็ดแบบนี้อยู่บ่ที่ว่ามีนะ
คักอยู่อยากได้อยู่เห็ดแบบนี้ก็อยากได้ไปเลี้ยงงัวเลี้ยงหยังเลย
เออ โอ้
เห็ดแบบนี้ยังสิเฮ็ดใช่อยู่
นี่ทรงมุ ทรงโมเดิร์นพุ่นได้นี่ได โมเดิร์นโมเดิร์นซาเล้งโมเดิร์น
โมเดิร์นโมเดิร์นอันนี้อันนี้โมเดิร์นอันนี้
<laughs> มาแงน เออ
เข้าใจอยู่
โมเดิร์น เฮ็ดแบบนี้แหละมีแผงมีหยังพัดลมแบบนี้แหละนอนบัดนี้เฝ้างัว
ก็สิให้เขาเฮ็ดให้อยู่ให้สร้างเขาเฮ็ดใส่ให้อยู่
เออ เพื่อสนใจ
ก็อยากได้อยู่
อยากได้แบบนี้อยู่เนาะนี่ นี่
อันนี้เอามาเอามาจากไหนจากไสอันนี้
อันนี้บอ
เออ เฮ็ดได้ไรจังได้
อันอันนี้นี่เอามาจากพัดลม พลังงานแสงอาทิตย์
โอ้
พัดลม พัดลมแบบมันใช้พลังงานแสงอาทิตย์นะเฮาก็เอามาถอดออกมา
โอ
ถอดเอามาจากพัดลมเฮาบ่ต้องเอาตัวพัดลมมันมาเฮาถอดมาเอาเฉพาะตัวที่เฮาอยากได้
้ อืม
เออตีนพัดลมยังเฮาบ่บ่เอาเฮาถอดออกนี่ดิ ถอดออกหมดตอนแรกมันเป็นพัดลม
รถอีแตนรถหยังรถห้างรถอีแตนก็ได้เป็นหยังก็ได้เนาะเฮ็ดใส่แบบนี้เฮาใส่แผงที่แบบนี้
เออ เออ เฮาการเฮามีแผงไงเฮาก็ใส่แผงไงก็ได้
คือค่อยเป็นคนไปนะไปเรื่อไม้ก็เอาเครื่องใส่ไปเรื่อไม้กลางคืนก็
เออ
เมื่อยก็นอนนอนเปพักเปนอน
เออแบบนั้นแล้ว
เกี่ยวกับหมู่หลายคนดอกเลือกไปไม่เครื่องมือเขาพร้อมแล้วก็เฮ็ดไปก็ได้
อืม อืมเนี่ยบัดบัดคันเฮาเฮ็ดไปกลางคืนนะเฮาใส่หลอดไฟ
ค่อยมันหนักลิ้น
หลอดไฟนะเฮาใส่หลอดนี่มันมีมงเสียบหลอดอยู่นี่
เจ้าได้เป็นสร้างเฮ็ดเนาะเป็นเฮ็ดเป็นได้เนาะ
ครับ
เป็นสร้าง
พอได้เฮ็ดเฮ็ดเป็นอยู่ครับ
โอ้เห็นไหมว่ามาใกล้นี่เฮ็ดไปถึงยังจะไปหาผู้แล้วจะให้เฮ็ดให้
โอ้อยากให้เฮ็ดให้
จะให้เฮ็ดอันแบบนี้เฮ็ดแต่งแต่งว่าอยากได้เครื่องเครื่องสุดที่เฮ็ดอันนี้ได้
เออ งัวจักโต งัวควายนะ
งัวห้างัวห้าตัวงัวผมผมเลี้ยง
โอ้ห้าโต
เลี้ยง
อืม
หน้าพ่อนี่ฮะ
นี่นะ
หน้าอยู่นี่ฮะ หลายตะกี้ฮะ
หน้าหน้าจักไร
อยู่นี่จะเข้าฮอด มัน ห้าหกร้อยไร่เห็นบ่อยู่เขตนี้
อันอันหน้าหน้าของ
เพิ่นขายพ่อแม่แบ่งขาย
อ๋อฮะโหปานนั่นพุ่นบ่
แบ่งขาย
หลายปานนั่นพุ่นบ่แต่ก่อนน่ะนะ
มันหลายได้ล่ะ
อะโตซุมือนี่ได้ยังอยู่จักไร
ยังอยู่อันนี้อันนี้แหละยังอยู่อันนี้ก็แม่นนี่
เออ อันจักไรประมาณจักไรนี่
เออ
ฮอดฮอดร้อยอยู่บ่
คือบอกแค่แค่แค่อ้อยมานี่นี่คือสองอันนี้พูดสองพูดอันนี้ครับ
อ๋อ
ยังอยู่นี่ พ่อแม่เพิ่นขาย
อืม
หน้าคอยอยู่พูนเพิ่นแบ่งให้อยู่พูนร้อยกว่าไร่อยู่พูนยังอยู่
บ่ ร้อยกว่าไร่
อืมแล้วก็เคลื่อนเคลื่อนเคลื่อนบรรณล้อมเคลื่อนนะเจ้าเคยไปเคลื่อนนะ
เออ ครับ
เคลื่อนบรรณล้อมนะ
อ่า
หน้าอยู่หัน
โอ
นค้รสูงอ่ะ
เออเออเอออ่ะตรงอยู่นั่นเดี๋ยวจากไร
หน้าอะไร อยู่หันก็ยัง ว่างห้าสิบหกสิบไร่พุ่นบ่
โอ้
แต่แบ่งกันได้
เออแบ่งกันแล้ว
แบ่งกันแล้วเป็นส่วนไปส่วนมัน
เออ
นักหน้าลายอยู่
โอ้อันเฉพาะส่วนของลุงเดลายอยู่บ่
ว่าพื้นหน้านี่หน้าเห็นบ่มีพ่อแม่บ่มีให้มีนาให้น่ะตายเลยแต่นี่
เออ จะเฉพาะส่วนของลุงเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวแบ่งแล้วได้หลายอยู่บ่
ยังได้หลายอยู่
จากจากร้อย
ต้องคอยเนี่ยบ่พ่อแม่ปันให้
กับ
ฮอดร้อยไร่อยู่คอย
โอ้หอดร้อยอยู่เนาะโอ้หลายเติบอยู่ตัวนี่
ฮอด ร้อยไร่ฮอดอยู่
เออ
คิดลงไหมคิดลงไหมคิด
เออ โอ้
ร้อยกว่าไร่อยู่
หน้าหน้าหลายเนาะ
หน้าลายอยู่
โอ้แสดงว่าแต่แต่แต่พ่อแต่แม่พุ่นเป็นห้าหกร้อย
โหเป็นพันมันเนาะ
เป็นพันพุ่นบอกโอ้โห
เออ ลูกเราข้าคนหกคนเนาะ
ปอด
แต่เพิ่นก็บ่ขายเนาะมันคนก็ญาติเอามันหลายก็ญาติเอาแล้วนาเพิ่นนาโตญาติเอาไปแล้ว
โอ้ แต่แต่ก่อนบัดบ่ได้อันนี้ได้เนาะถางเอาได้เนาะ
เออ
ถางเอาแล้วก็
หมายเอาแล้วก็
หมายเอาแล้วก็
ก็เป็นเป็นหมายนะก็เว้าของเพิ่นของโตพิษกันเดียวกัน
เออ
ก็เลยแบ่งขายไปนำ
แต่ก่อนกับบ่ได้อันนี้เนาะถางปลาเอา
ว่ากูก็อยากขายแล้วกูหมายได้แล้วก็ คือเพิ่นเพิ่นเพิ่นยังมีชีวิตเพิ่นก็อยากได้เงินก็ไปหาอยากใช้อยากสอยเท่านี้นี่นะ
เออ เออ
ก็บ่คาดเพิ่นเพิ่นขายไป
เออ
นี่เพิ่นดีแล้วยังจงไว้ให้ลูกอยู่นี่เลย
เออแถวแถวนี้มันเป็นอันอันจังใดมันเป็นโฉนดหรือว่า
มีสองคู่ เออนี่ข้าวเศร้านะนะข้าวเศร้าของเอื้อยนะข้าวเศร้าปลูกไว้ก็ปล่อยงัวกิน
บ่
กิน
มันเป็นสปกบ่แถวนี้หรือว่าจังใด
บ่สนุกแล้วเนี่ย
บ่อ๋อเป็นโฉนดหมดแล้ว
เป็นสนุกแล้วกินนี่
โอ้ขายดีตัวถ้าเป็นโฉนดโฉนดก็ได้เนาะ
อยู่พุ่นเนี่ยเป็นสบกอยู่แต่แต่มันจะจะเข้ากระแทกนั่นแล้ว
เออ เอออ๋อจิ
เป็นป้าเสื่อมโทรมแล้ว
เออ
คือออกสนุกได้แล้วคือเขาแทกแทกแทกแล้ว
อ๋อก็เตรียมออกโฉนดได้แล้ว
อืมออกได้แต่ว่าเขาจะว่าเขาให้เขาให้เกียรติเป็นป่าเสื่อมโทรมแล้ว
อืม เออ เออเออเออ
เขาไม่ว่าป่าสงวนเขาไม่ว่าแล้วสบกเขาไม่ว่าแล้วเขาว่า
เออ โอ้ดีแล้วเป็นอันคำว่าได้เป็นที่ซับอันโฉนดนะ
ป่าเสื่อมโทรม
มันก็สิคักแล้วมันขายหยังก็ได้ เออโอ้เขาหาเห็ดเผาะหลายเนาะ
ข้อยก็เลี้ยงงัวเลี้ยงไป
เออเอา